ถึงจำนวน หนึ่งพันยี่สิบแปด รูปด้วยกันนะครับมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราทุกท่านได้สั่งสมบุญใหญ่กันนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวที่พวกเราทุกท่าน จะได้ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่เพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านจะต้องเก็บเกี่ยวบุญไปให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้ก็ยังนั่งอยู่นะคะ เพื่อเราจะได้บันทึกภาพประวัติศาสตร์ อันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์จริงๆเลยนะเจ้าสำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมดอยหล่อและชาวอำเภอดอยหล่อของเราเลยเจ้าตักบาตรแก่คณะพระภิกษุสงฆ์ถึง หนึ่งพันยี่สิบแปด รูปเจ้า
ใช่แล้วนะครับคุณแอนครับและครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วด้วยนะครับของอำเภอดอยหล่อของเรานะครับนอกจากนี้เราก็จะได้ร่วมกันทำบุญเมืองครบรอบ
ค่ะค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ยี่สิบแปด ปีด้วยนะครับและที่สำคัญ
ค่ะ
ไปกว่านั้นนะครับ เราก็ยังถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในสัปดาห์วิสาขบูชาโลกด้วย
เรื่อง ค่ะ
ตอนนี้เราก็นั่งประนมมือส่งรอยยิ้มนะครับทำใจใสๆนะครับนำใจของเรามาไว้ที่ศูนย์กลางกายนำใจของเรามาไว้กับเนื้อกับตัวถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วในวันนี้ที่เราทุกท่านอุตส่าห์สละเวลาอันมีค่าของเรา เราจะได้เก็บเกี่ยวบุญไปให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะและวันนี้นะเจ้าก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวดอยหล่อของเราได้น้อมนำบุญกุศลนี้เพื่อกับบรรพบุรุษชาวอำเภอดอยหล่อผู้ล่วงลับไปแล้วตุยนะเจ้าเอาบุญนี้เพื่อกับ เพื่อกับตัวเขาเองและให้กับครอบครัวเพื่อกับหมู่ญาติคณะญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้วของชาวอำเภอดอยหล่อของเราซึ่งถือว่าเป็นมหาบุญมหาสังฆทานเป็นบุญใหญ่ของชาวอำเภอดอยหล่อที่เราได้ร่วมกันจัดขึ้นในวันนี้โดยเจ้า
ใช่แล้วนะครับเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนั่นเองนะครับคุณแอนครับ
ค่ะ
ความกตัญญู เป็นเครื่องหมายของคนด
ของคนดี
ี คนดีต้องมีความกตัญญูนั่นเองนะครับ
ย่อมมีความกตัญญู ใช่แล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้ปลูกฝังให้กับเยาวชนให้กับน้องๆใช่แล้วค่ะ
คนรุ่นใหม่ นะครับ ว่าเรายังรักในพระพุทธศาสนา
ค่ะ
รักในวัฒนธรรมของชาวเหนือของเรารักในวัฒนธรรมชาวพุทธนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับคุณแอนครับที่พวกเราชาวพุทธได้ร่วมกันจัดขึ้นและจะต้องสืบสานไปให้ยาวนานที่สุดนั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพียงไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงที่เราได้จะร่วมกันสร้างมหาทานบารมีในครั้งนี้นะคะคุณสามารถเจ้าโอ้แต่บุญกุศลเกิดขึ้นอย่างไม่มีประมาณ
ครับ อย่างไม่มีประมาณนะครับเพราะว่าทุกท่าน
ค่ะ
จะได้ร่วมกันถวายเป็นสังฆทานนะครับไม่เจาะจงเฉพาะคณะสงฆ์หรือพระสงฆ์สามเณรเพียงรูปใดรูปหนึ่งนะครับของที่เราใส่บาตรไปนั้น
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เราร่วมกันถวายเป็นมหาสังฆทานนะครับ เพราะฉะนั้นบุญกุศลที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้มากมายนับจะประมาณไม่ได้เลยนะครับคุณแอน
ใช่แล้วค่ะ
ภาพนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ ถ้าพวกเราไม่ใช่ชาวพุทธนะครับ เราไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมนี้ หรือเห็นภาพที่สวยงามยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้ได้เลยนะครับคุณแอน
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะครับ บุญกุศลจากพระนิพพานกำลังส่งตรงมาที่ใจของทุกท่าน